MO Channel สวัสดีค่ะ อีกครั้งสำหรับเลขเด็ดอาจารย์ดัง งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และ MO Channel สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เริ่มด้วยชุดแรกของดุยพลัน งวดที่แล้วให้เข้ากับ หนึ่งสี่ ส่วนงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมให้ สาม ตัว สามสี่เจ็ด สามเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดสองเก้า แปดเก้าสอง แปดสองเก้า สองตัวมี เจ็ดสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองเก้า เน้นที่ หนึ่งเก้า นะคะ ต่อไปเป็นชุดของขนมไทย ดวงกมล งวดที่แล้วเข้า สี่หนึ่ง ส่วนงวดนี้ขนมไทยให้ ห้าหก ห้าสี่ ห้าห้า หกสี่ หกห้า สี่ห้า ลองตามกันดูนะคะ ต่อไปเป็นของแอดประกอบ ให้เข้า หนึ่งสี่ ส่วนชุดงวดวันที่ สิบหก ให้วิ่ง สี่ วิ่ง ห้า สามตัว ห้าสี่แปด หกสี่เจ็ด ศูนย์ห้าสาม เจ็ดห้าเก้า ค่ะ สองตัว สี่ห้า สี่แปด สี่หก สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะคะ ต่อไปเป็นของชุดไทยเลยยายแล งวดที่แล้วให้ หนึ่งสี่ เข้าตัวกลับอีกเหมือนกัน ส่วนชุดนี้ ยายแลให้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด สองหนึ่ง หกสอง หกแปด สี่ห้า อันนี้ของแอดยายแลนะคะ ชุดต่อไปเป็นของแอดปรีชา ถ้าใครตามอยู่ก็จะเห็นว่าของแอดปรีชางวดที่แล้วเข้า สี่หนึ่ง ตรงๆนะคะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูด เก้า สามตัวมี เก้าห้า สามหกเก้า แปดห้าสาม แปดห้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด เลขชุดสองตัว เก้าห้า เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดห้า เก้าห้า แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด ค่ะ ของแอดปรีชานะคะ ต่อไปเป็นของน้าอ้วน ชุดที่แล้วน้าอ้วนให้เข้า สี่หนึ่ง ชุดวันที่ สิบหก ให้ ศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์สาม สองตัวมี เก้าสอง ศูนย์สาม สองเก้า สามศูนย์ นะคะ ของน้าอ้วนค่ะ ต่อไปเป็นชุดของเลิกมงคล งวดที่แล้วให้เข้า สี่หก ส่วนงวดนี้ให้ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งสอง สองตัว สี่แปด ห้าสอง หนึ่งสอง ค่ะ ต่อไปเป็นเลขชุดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สามตัวให้ สองสี่ห้า สี่ห้าแปด สองห้าแปด สองสี่แปด นะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลอาจารย์ทุกท่านนะคะ เลขชุดของขนมไทย ให้วิ่งบน ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ค่ะ วิ่งล่าง หก หกสี่ หกเจ็ด หกแปด นะคะ ของแอดลูกแก้ว ให้เน้นๆ ห้าสามสามห้า ค่ะ เฮียจัดให้ให้วิ่ง สาม สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ แปดสาม หกสาม เก้าสาม นะคะ ให้เน้นที่ แปดสาม หกสาม และ เก้าสาม แล้วตัวกันให้ สามสาม ค่ะ ชุดต่อไปเป็นของแอดเอื้อยลา บนให้วิ่ง หก ชุดสามตัวบนมี สองหกแปด สามหกแปด สี่หกแปด สองตัวล่าง หกศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ใบแดงรัฐบาลไทยให้รูด สาม สามสาม สามสี่ สามห้า ให้เน้นที่ สามสาม สามตัวมี สี่ สามสาม สี่ สามสี่ สี่ สามห้า นะคะ พ่อใหญ่วิทย์ให้ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เน้นๆค่ะ ชุดสามตัวของพ่อใหญ่วิทย์ ให้ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสาม สี่ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ค่ะ ใครตามของอาจารย์ท่านไหนอยู่ก็แคปไว้ดูเลยนะคะ อีกชุดของไทยเลยยายแล แปดห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง เก้าห้าแปด สี่ห้าเจ็ด สองหกเจ็ด หกสองหนึ่ง ห้าหกสอง สี่แปดหก ค่ะ ต่อไปเป็นของไก่ราชสีห์พันล้าน บนให้เด่น ห้ากับ เก้า ห้าสี่ ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่แปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก หกแปด นะคะ ส่วนล่างให้เด่น ศูนย์ แปดศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ ค่ะ สำหรับชุดต่อไปเป็นเลขลับเฉพาะสายทหารค่ะ ให้เด่นบน เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า เด่นล่าง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด และมีให้เน้น เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า ค่ะ ทั้งหมดนี้ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ